เวลาเท่แห้ง
ก็จะได้แบบว่า
ไม่ทัน
Sony Walkman มันจะเลิศเพราะมันเอาสามารถเอา ยู เอส บีเสียบได
ฉันเกิดมาก็มี
้
บอก
บลูทูธแล้ว
แล้ว
เอาเพลงลงได
แค่นั้นแหละจำได้แค่นั้นแหละ
้
โทรศัพท์ลับที่นะเคยมีเสาสัญญาณดูดูทีวีได้ด้วยนะ ยกขึ้น
อ๋อเอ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 อกูเคยเห็นของมึงอยู่
เออ ยกขึ้นเบอ
ยกคือแล้วกันยังหาสัญญาณบ่
เออ โคตรเท่เลย
โทรศัพท์มีทีวี
นวัตกรรม
ใครนั่น
กำลัง
คุณคุณ
เป็นแต่คาร์ดส
โอ้ย เราทันยันเทปเขาบอก
เห็นไหมล่ะ
พี่ผมไม่ทันอะไรอย่างนั้นหรอกผมเป็นเด็กยุค ยุคสองพัน ไม่ยุคเก้าศูนย์นะยุคสองพัน สองพันนี่แบบว่า มีทุกอย่างแล้ว แบบว่ามีเทคโนโลยีทันทัน
สองพันอะไร
ค่ะ
สองพันถ้วน
หรอ
อืม ไม่ใช่ยุคเก้าศูนย์นะยุคสองพัน
แม่หนก
เกิดเกิดข้อสอสองพันเลยบอก
จริงจัง สองพันเลยถ้วนสองศูนย์ศูนย์ศูนย์
อ่ะ
เพราะว่าแกอยู่นี่แกก็พอได้นั่นนู่นนี่อยู่แบบแกมาทำนั่นทำนี่
ยุคยุคสอง
เผื่อมาเปิดวินช่วย
ยุคสองพันยุคสองพันนี่เป็นยุคที่แบบ
แม่
เขาคิดว่าโลกสิ
อยู่ขอนแก่นเลย
โลกสิแตก
สองพันสิบสองกันดิ
เมื่อกับเฮ็ดเป็นหนังเป็นยังขึ้นเป็นที่
เออ
ไม่มันจะมีเพราะว่าเพราะว่าคอมอ่ะ
แน่นอน โอ้
ซาวบาร์คืออะไร
จริงๆวงอลา
ซาวบาร์
ลำโพงยาวๆนะ
ลิสอะ
ซาวเบลอ่ะ
ซาวเบลหรือเปล่า
ซาวเบล
ตะกี้เขาเอ่ยซาวเบลนะผมฟังกันบ่เอาซาวเบลว่าไงนะ
เออ
จริงๆคนที่ทำบ่อยที่สุดคือออ
เอา
ว่าผมฟังดิซาวเบล
ร่าลีสเพราะตอนนั้นออร่าลีสเปิด
มีซาวเบาอยู่นะนี่
เป็นแบบ
วาย ทูเค
Diamond Member
นี่ไงก็ยุคสองพันอ่ะคือ
เดี๋ยวฉันจะบอกบีบี
วาย ทูเค นะยุคสองพันอ่ะ
คลินิกแบบหนึ่ง
แต่ว่าสองพันคือช่างเกิดเพิ่งเกิดไง
สามารถซอกแซกได้ไหมเพราะแต่ก่อนนาง
ใช่
อันนั้นสองพันคือเขายังแล้วเขาโตคนแล้ว
เมื่อแต่ก่อนนางเป็นลูกค้าวีนางไปเติมทุกเดือน
ช่วงช่วงยุคสองพันอ่ะอันคอมน่ะเขาเซตระบบไปว่าอันมีมีหอดซีตัวเลขมันก็มันจะสุดที่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมเก้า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 อย่าง
อืม
เขาก็เลยตื่นมามันสิบแล้วมันสิบแปดต่อได้อย่างใดอย่างสิ แบบย่อ
แต่ว่าปีสองพันสิบสองน่ากลัวอยู่ตอนตอนที่ว่ามันเป็นข่าวนะ
เป็นความเชื่อใช่ไหมอันนั้นเป็นความเชื่อ
เออ นี่หนัก
พากันตื่นเตรียมพากันเตรียมตัวตาย
โอ้ย ชนเผ่ามายันแบบ
เอ ไอ ดิแม่
เตรียมตัวตาย
ไม่รู้เหมือนกัน คือเลี้ยงไม่รู้ว่ากี่
เขาว่า เอ ไอ ดิ ตัวอย่างพูด
นี่
จังสิกับ เอ ไอ บ่ ซุมื้อในเบิ่งคลิปอย่างกับร้อนเป็น เอ ไอ เบิดตัวหน้าตัวหลัง ตาลาย ขออภัยนะครับเดินทางอยู่นะครับ สาย small talk คำศัพท์รุ่นเก่าเนาะ small talk ผมไม่อยากสูมือนี่
Small small talk
สมอทอหรือ small talk เอิญ
small small แปลว่าเล็ก
small คือคุยแบบ
small talk small talk แปลว่าอะไรวะหมายถึงว่ามันเป็นเครื่องยังไง
ไม่รู้
นะ
Small talk อันนี้ไง
สายใช่ไหม
หูฟัง
สายหูฟังแบบที่
เออ
กาฮาลากา
นัตตี้คุยโทรศัพท์
สายหูฟังที่มีไมค์
เออนั่นเรียกว่า
ก็คือซาเบล
ไม่
small talk ไม่
เรียก small talk
อ๋อซาเบลคืออันนั้นอันนี้มันมันมันเกาะหูแล้วมันเกาะหู
หูฟังแล้ว แล้วมีไมค์อยู่ตรงนี้
ซาวซาว about อ่ะคือเครื่องทั้งหมดคือเครื่องเล่นแผ่น
ซาวเบลคือเบื้องเครื่องใช่
คือเครื่องเล่นเทปแบบพก
หรอ
เป็นเทปแบบพกพาเป็นกล่องสี่เหลี่ยม
พา
แล้วซาเบลเองนั่นคืออะไร
เออ
นั่นนี่แหละซาวเบล
อันนี้แหละแต่เขาแต่บานเท่านั้นสิเอิญเอิญสองอย่างเนี่ยอันเดียวกันรวม
small talk อะก็คือหูฟังนะครับแล้วก็เป็นสายแล้วก็มีไมค์ขึ้นนาตีบอกกับอัน นครชัยแอร์เนี่ยแล้วเขาเรียกว่า small talk
ซาวบอมาก่อน small talk นี่คือสายที่มาเสียบกับโทรศัพท์อีกทีก็เลยเรียก small talk เถ่าเติมแล้วบอกความเก่าหลัก
เลย
ยูรีโพสเซียวบอลแล้วพะนะ มีอย่างไรแม่ไปเบิ่งดู บอกยูรีโพสอย่างยังไงฟินแลนด์อีกร้อยปีที่สามบ่เคยโพส
สงสัยมานะ
ทันทอกกิ้งดิกบอนี่
Talking Dick
คืออะไร
Talking นี่เป็นเป็น dictionary แต่ว่าพิมพ์เอาแล้วมันก็จะพูดออกมาพูดได้
<laughs> แปลภาษาแบบแปลคำภาษาอังกฤษแต่ว่าเป็นเครื่องที่ใส่ถ่านอะ
เป็นเออ เออ
บ่มีแบตเด้สมัยต้องใส่ถ่านแล้วก็พิมพ์เอา
แต่ เดี๋ยวนี้เรา search เอาในเน็ตใช่ไหมแต่ก่อนอะมันจะไม่มีมันจะเป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนตลับแป้งพับที่เปิดขึ้นมาเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์อันเล็กเท่านี้เปิดขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษแล้วก็แปลเป็นไทยพิมพ์ไทยแล้วก็แปลเป็นอังกฤษให้แล้วมันมีหลายภาษานั่นเรียกว่า Talking Dict
อันซัฟฟอร์เมอร์นี่ แต่แพงนะสมัยก่อนแพงมากไม่
เอา
แพงมาก
ฉันฉันก็ไม่มี
มาใช้เพื่อแปลภาษาเหรอ
แปลศัพท์แปลแปลได้แค่คำ ประโยคถ้าเครื่องแพงหน่อยก็จะแปลประโยคได้
อืม
คำว่า
มันคือรู้จักเคส
อีทกับเป็นกินเนี่ยบอก
แมนแค่นั้น
มันคือรู้จักเคส
แล้วแล้วมันแล้วมันก็จะมีเสียงแบบอีดเอียงเสียงแบบ
อ๋อ
บอกเบนได้ป่ะพาเห็น
Talking ดี
ตื่นหน่อยกับมวลตอนได้กี่รอบ
ธรรมทามากจิ
ธรรมก๊อต
มากอส
เลี้ยงสัตว์
เป็นเลี้ยงไดโนเสาร์เลี้ยงอะไรเงี้ยในในเครื่อง
เครื่องซัก power นี่เหรอ
แต่อันนี้ทันอยู่
แล้วก็
อันนี้ทันอยู่แต่ว่าไม่ชอบแต่ไม่แต่ไม่เคยชอบ
ฉันอยากเรียนเลย
แล้วก็เลี้ยง
ปวดขี่ปวดเยี่ยวมันกับสีห้องไหมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะขึ้นมา
เออมันขี่ก็ต้องมันก็เสียห้องแล้วก็ต้องไปเมียนขี่มันไม่หิวเขามันก็ห้อง
เออ
ก็ต้องไปป้อนเขามัน
เคยทานบอก
เคยซื้อ เครื่องละห้าสิบบาทเคยซื้ออยู่
ตุยก็มีมันตุยก็ได้นะ
หรอ
ตุยก็สร้างตัวใหม่มา
มันมีเวอร์ชันแบบธรรมกรของแท้อะที่มาจากญี่ปุ่นอะที่มันแบบว่าเอาเครื่องมา
อันนั้นเป็นโปเก
จุ๊บกันอะ
บอสที่คลินิกกลาง
มอนเออ
เออ
เต็นท์แล้วจ้า
ให้มัน featuring กันได้ออกไข่ออกอย่างด้วย
แต่ก่อนเครื่องละสามสิบห้าสิบบาทนี่แหละมั้งจำไม่ได้
ถ้าสมัยนี้ฉันยังอยากเรียนเลยฉันอยากมีภาระฉันอยากมีแบบเอ้ย
ในโทรศัพท์ก็มีโหลดเกมให้เล่นเลยล่ะ
เออฉันฉันฉันหาอยู่นะที่ส่งให้ฉันหน่อยสิ
แต่มันจะบ่คือขาวดำมันจะบ่ม่วนปานใด
เนาะ
มันบ่มันบ่ได้ฟีลแต่กี้แหม
เจ้า
เอาโปรโมทคลินิกอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไลฟ์สดอยู่นี่
อ๋อพรุ่งนี้ฝากด้วยนะคะ The Aura Medical Clinic ค่ะลูกค้า วี ไอ พี คนแรกมาแล้วนะคะ นี่เลย พรุ่งนี้วันที่เจ็ดนะคะสิบโมงเช้าพรุ่งนี้ก็จะมีแขกผู้ใหญ่มาเยอะมากๆแขก วี ไอ พี ก็มานะคะ นี่กำลังกางเต็นท์แล้วเด้อ
เขาเขาคือเมน
อยู่ซอยเอนเตอร์เทนศูนย์ซีเก่านะคะอยู่ใกล้ๆศาลหลักเมือง
เขาคือเมน เขาคือเมนว่านกลางเต็นท์แล้วผู้ใดเมนว่าในช่องกันไป
กางเต็นท์แล้วนี่มานี่มีโต๊ะมีอย่างเราเด้อแขกมาพรุ่งนี้ใครมานะคะ มีก๋วยเตี๋ยวให้ทานแล้วก็มีลูกชิ้นทอดให้ทาน แล้วก็มีเครื่องดื่มจากฟินแลนด์คาเฟ่
เออ ฉันเปลี่ยนใหม่เพราะฉันเอาก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเพราะว่ามันค่อยอิ่มท้องไหม
ก๋วยเตี๋ยวคุณยายโทรให้แล้ว แล้วก็ลูกชิ้นทอด แล้วก็มี อ่าเครื่องดื่มน้ำหวานอร่อยอร่อยจากฟินแลนด์คาเฟ่นะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมอยู่ค่ะ
เอาพี่เสียแน่คลินิกอีหยังนี่บอกเพื่อนแน่
อ๋อคลินิกดีออร่าเมดิคอลค่ะ เป็นคลินิกที่นี่เลย เราเพิ่งลงเครื่องวันนี้นะคะออริจิโอเครื่องแท้นะคะอยนะคะ นี่เลยมีพรีเซนเตอร์ด้วยพีพีกับบิลกิน
ปาด
อ๋อ แล้วก็มีอะไรอีกบ้างคะคุณพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไดกินมาหา
ที่ของเรามีอะไรอีกบ้างคะ มีฟิลเลอร์โบท็อกซ์เอ่อแล้วก็สองกลุ่มฉีดยกหน้า ใครที่ไม่อยากฉีดฟิลเลอร์ อยาก ยกกระชับแบบธรรมชาติ สวยแบบธรรมชาติ ก็กลุ่ม biostimulator เราก็มีเหมือนกัน มียาครบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยฟิลเลอร์แบบฟิลเลอร์แบบพรีเมียมนะคะ เป็น Restylane โอ้โห นี่ฟิลเลอร์อเมริกา เอาฟิลเลอร์ของสวีเดนเลยนะ
อืม
พรีเมียมมาก มีทุกอย่างฉีดปากฉีด อุ้ย
ใต้ตา
ปากคางใต้ตา
พรุ่งนี้กี่โมงพรุ่งนี้กี่โมงนี่
ร่องแก้ม อ๋อพรุ่งนี้สิบโมงเช้ามาเลยค่ะ นี่เลยสกาต้าเรเดียสเปียโนเทโล โอ้ยมีหมดทุกอย่าง
อืม
ทุกมื้อนี้ต้องกินต้มมะม่าที่เพราะว่าซื้อยาไปแล้ว
เอาพรุ่งนี้มีบิวพรุ่งนี้มีอันนี้ก็มาเหรอดาราก็มาเหรอสองคนนี้นี่
กินต้มมะม่าเอา พรุ่งนี้มีพรุ่งนี้มีมีมาหมดเลยค่ะพรุ่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ที่ยืน มีมีมียืนตรงสองคนนั้นแหม
ใช่นี่ไงพีพีกับบิวกิน
มารอแล้วเหรอ มารอแล้ว
เขามารอแล้วพีพีกับบิวกินมารอแล้วนะคะทุกคนเครื่อง Oligio เครื่องนี้ถามว่ามันดียังไงอาจจะต้องให้เซลล์อธิบายนะคะเครื่องนี้มันดีมันไม่เจ็บเนาะเป็นเครื่องยกกระชับที่ไม่เจ็บแล้วในขอนแก่นมีไม่กี่เครื่องนะคะบอกไว้ก่อน
ใช่ เป็นเครื่องยกกระชับ กลุ่มพรีเมียม
อ๋อ
มันดีเห็นผลทันทีเลยสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็รอเห็นผลเต็มที่หนึ่งถึงสองเดือน
หุ้ย
รับรองว่าลูกค้าประทับใจแน่นอน
ผู้ใดนาน
เป็น
บอกไม่ยาเส้นบีมาเห็ดเด้อนี่เด้อไปตะเลิศนี่ไม่ยาเส้นบีไปตะมากเด้อ ทำปุ๊บหน้าเชฟปั๊บเลยนะคะแล้วก็ไม่เจ็บตัวด้วย มีอันนี้ด้วยนะมีเขาเรียกว่าอะไรมีขนมมีน้ำเป็นน้ำแร่
ไปขายโอ๊ก
น้ำแร่เสิร์ฟนะคะที่เดี๋ยวเรา วี ไอ พีมากนะคะแล้วก็มีนี่มี
ไปเรื่อยๆขาย ไปเรื่อยๆมาเลยขายโอ๊กแต่ก่อน
ดูสิเขาเรียกว่าอะไรว่ากาแฟนะคะของ Starbucks นะคะ ดูแลลูกค้าแบบ วี ไอ พี มาก อันนี้ก็จะเป็นแบบ จัดแต่ง
คือไปบายสัญญาณ บายแล้ว พรุ่งนี้ฝากด้วยนะครับ เปิดคลินิกใหม่ The Aura Clinic The Aura Medical Clinic ของน้องโกกีพี่น้อง ฝากเปิดคลินิก พี่น้องผู้ใดอยากไปร่วมแสดงความยินดีไปใช้บริการเมื่อแรกแหกหมานกะ ไปได้เด้อพี่น้องเด้อซอยเอนเตอร์เทน
ฮัลโหลยูริลูก แม่ เอาเพิ่นจ่ายหมดแล้วเพิ่นเคลียร์หมดแล้ว ค่ะครับ
ว่าแม่
อุ้ยอ้าย
ไม่หนูนี่แหละแม่เมื่อกี้แบตหนูหมด
เดี๋ยวโอเคอ่ะ
ว่าอยู่ เอาเอาเอาให้เวลาอีกหนึ่งนาทีค่ะจับเวลา เอา
ก็ฝากด้วยนะคะ
คือไม่ได้ซื้อเวลาคือได้เวลา
เราเป็นเป็นคลินิกที่จริงใจนะคะสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานบริการเลิศนะคะบอกเลยว่ามาที่นี่คือไม่ต้องกังวลเลยนะคะถ้าไม่สวยไม่ให้กลับบ้านแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่พอใจให้กลับมาดูแลอีกรอบหนึ่งได้
เออ
อ๋อสวยปลอดภัยมั่นใจต้องดีออร่าเมดิคอลนะคะ
เอาให้ให้
ที่นี่เราจะไม่คัด
ให้ตัวหน้าซีอีโอหน่อยเราจะจะหมดเวลาแล้วนี่
ที่นี่เราจะไม่ยัดเยียดขายไม่ให้ลูกค้าแบบว่าเสียเงินโดยใช่เหตุแล้วก็ไม่ให้ลูกค้ารู้สึกว่าไม่สบายใจที่นี่ให้ลูกค้ารู้สึกว่าแบบเหมือนมาดูแลตัวเองมาทำความสวยมาทำความงามเรามีแบบสปานวดหน้าแบบเลิศมากแบบมานอนหลับเต็มอิ่มหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะทุกคนแล้วก็มีบำมีวิตามินบำรุงแบบว่าร่างกายสดชื่นใครที่แบบว่าดื่มเยอะเป็นสายปาร์ตี้อย่างเงี้ยก็มาดูแลที่นี่ได้นะคะ สะ ปลอดภัยได้มาตรฐานก็ต้องที่นี่เลยค่ะ
เอาออกยังไงอ่ะ
ไม่อยู่ ยังไงเอาออกมา
มืออื่นมาเด้อค่ะประธานพิธีกรุณามาก
ไม่ใช่เอาอันนั้นออกก่อน ใช่
จากโม่แม่เออกองเงินเออ
อ่าจริงๆแล้วเก้าโมงสี่สิบต้องถึงแล้วเพราะว่าพิธีเริ่มสิบ
ไม่ดึงดึง ดึงมันน่ะ
แล้วทำไมออก
โมง
เขาก็จะมาเตือนแต่หนาทำทำผมตั้งแปดโมงปัจจุบัน
แม่เหล็กแม่
เพราะว่าพรุ่งนี้อ่ะอ่าผู้ใหญ่ก็คือจะมานะคะพี่ต้นก็จะมาคุณนายนิดก็จะมาแล้วก็แม่หน่องขอนแก่นแล้วก็มี
แม่ แม่เหล็ก ไม่มีแม่เหล็ก มันหาย มันก็ได้ไม่ประโยชน์แล้ว
ลูกค้าวี ไอ พี ฟินขับหมดเลยพี่พีทมหาชัยกรุ๊ปอะไรเงี้ยมาหมดเลยพี่แบร์วิสาก็มาหมด
มันก็เลยไม่ได้ประโยชน์
เออ
เพราะแม่เหล็กมัน
เออพี่โน้ตก็ทักพี่โน้ตก็จะมาทักหาพี่โน้ตแล้ว
ใช้ แต่ต้องซื้อแม่เหล็ก
โอเคเอา
ออสก็จะมานะคะ
โอเค เจอกันพรุ่งนี้จ้าทุกคน
เจอกันนะคะบ๊ายบาย
ไอ้แม่
ทุกคน
ใครเอา ใครพูดคำนี้เอา
โอ้โถ
บอกทุกคนนะคะทุกคน
ทุกคน
นะคะทุกคน
นะฮะ
แล้ว
พูดแล้ว
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
อีตัวกินไม่สิ่งนี่แหละ
นะฮะ
บอกนึกว่า
นะฮะ
นะคะทุกคนนะฮะเฮ้ยประมาณประมาณนะฮะอย่างนี้นะฮะ
นะฮะ พูดแล้วนะฮะนะ
แล้ว
นึกไงถือนึกไงได้ตัวกินไม่สิ่งนี่แหละ
ฉันพอแล้ว
<laughs> ถ่ายคลิปว่าทุกคนสวัสดีทุกคน
พี่อาว
อะ
อ้าว
เออยาม มันบอกนะครับมันบอกอย่างมันบอกนะฮะ
ทุกค
นะฮะเนี่ยมันมันมันไม่มีคนใช้นานนะ
น
เขาเป็นทอมไงอาร์ม
อืม
บอสมมติเนี่ยผมมีเหรียญนะฮะน่ะ
อืม
บอมีแล้วมีอีอามนะนะฮะผู้เดียวอยู่นี่
อยากอธิบายอยู่
มันบอกใครมีผู้ใดบอกว่าเร็วละ อี ดี เอ็ม สนุกมากเดี๋ยววันนี้เปิด อี ดี เอ็ม ให้ตอนเริ่มต้นอีกนะครับ
ทุกคน อืมมาสิกระ อืมมาสิกระ จัดคอนเสิร์ตเหรอเมื่อคืน ออนไลฟ์เหรอ
ยี่สิบ
พี่น้องขอลงอะไรก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันที่งานนะครับขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ปากช่อง ตลาดบ้านกลางดงตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ